พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสองคนยืนอยู่ในห้องครัว ยิ้มให้กันตอนที่เครื่องเตรียมจะขึ้นบิน ปกติแล้วมันก็จะเป็นเวลาที่ยุ่งเหยิง เร่งผู้โดยสารให้เข้าไปแล้วก็จัดแจงให้พวกเขานั่ง แต่ครั้งนี้สิเป็นเรื่องสนุก เพราะว่าเที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินผี ซึ่งไม่มีผู้โดยสารบนเครื่องเลย หากคุณเคยสงสัยว่าลูกเรือเขาทำอะไรกันในเที่ยวบินว่างๆ วันนี้ล่ะคุณจะได้รู้ พวกเขาเอาถาดเสิร์ฟอาหารออกมา แต่ไม่ได้กะว่าจะเตรียมอาหารแล้วตรงไปที่ทางเดินสองด้านหรอก มันคือเวลาเล่นเซิร์ฟทางเดินต่างหาก เครื่องยนต์สตาร์ทดังกระหึ่มในขณะที่เครื่องออกจากเทอร์มินอลไปยังจุดเริ่มต้นของรันเวย์ที่กำหนดไว้ให้ ลูกเรือวางถาดไว้บนพื้นแล้วยืนบนถาด พร้อมกับเอามือยึดที่นั่งไว้ รอให้เครื่องขึ้น ต่างคนต่างหัวเราะกันคิกคักตอนที่เครื่องค่อยๆเร่งทะยาน ในไม่กี่อึดใจ เครื่องก็ส่งตัวเต็มแรงไปตามรันเวย์ จังหวะที่เครื่องอยู่บนอากาศนั่นเอง ทุกอย่างในเครื่องก็เอียงลง พวกเขาปล่อยมือออกจากที่นั่ง และเมื่อเครื่องยิ่งเร่ง ตัวพวกเขาก็เร่งขึ้นตาม ไหลไปตามทางเลยแม่ คนแรกไปชนเข้ากับแถวแปด ส่วนคนที่สองนั้นไหลไปสุดทางเดิน มันที่สุดละคนเนี้ย ชัยชนะเนี่ยมันช่างหอมหวาน ถึงแม้มันจะฟังดูบ้าบิ่น แต่ครูฝึกด้านความปลอดภัยของฟอรัมการเดินทางในเว็บโคราบอกว่าการเซิร์ฟบนทางเดินนั้นมีจริงๆ คนไหนใจไม่ถึงก็จะใช้ทางเลือกเบาๆ อย่างเช่น การนั่งบนถาดเอาเวลาที่มันไถลไปด้านหน้า ทีนี้ก็ปล่อยให้จินตนาการทำงานว่าพวกเขาจะทำอะไรบ้าบิ่นกันอีกบ้าง ไหลไปตามตัวเครื่อง ไถลรถเข็นไปตามทางเดิน กระโดด ดูหนังบนฟ้ากับเพื่อนร่วมงาน จะเต้นดิสโก้กลางอากาศ หรือว่าคาราโอเกะบนเครื่องก็ยังได้ หากคุณเป็นลูกเรือและเพื่อนๆของคุณอยากปาร์ตี้ ให้เลือกเพลงจากหน้าจอบนที่นั่งได้เลย แล้วก็ประกาศออกไมค์ให้สุดเหวี่ยง เพื่อนร่วมงานของคุณรออยู่ เพราะว่าไม่มีผู้โดยสารรอบๆคอยจ้องเวลาคุณเต้น คุณจะทำอะไรก็ได้ ท้องฟ้านั้นไร้ขีดจำกัด มีลูกเรือคนหนึ่งอัดวิดีโอที่เป็นไวรัลในขณะที่ตัวเองร้องเพลงอยู่บนทางเดินของเครื่องที่ว่างเปล่า มีคนดูเป็นล้านเลยคลิปนี้ เสียดายเหลือเกินที่ไม่มีผู้โดยสาร คงจะเป็นความบันเทิงชั้นยอดเชียวล่ะ บางคนก็บอกว่าตัวเองกินอาหารที่จัดไว้ให้ผู้โดยสารด้วย อย่างไรก็ตาม คนไหนที่ยอมรับว่าตัวเองทำแบบนี้หรือถูกจับได้จะต้องโดนไล่ออกทันที แม้ว่าจะทำสถิติการเล่นเซิร์ฟได้ใหม่ก็ตาม คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องมีเที่ยวบินผีด้วยล่ะ ก็มีหลายเหตุผลด้วยกัน ในยุโรปเองนั้นสายการบินจะต้องทำตามข้อกำหนด และจะต้องบินต่อไปแม้ว่าจะไม่มีผู้โดยสารก็ตาม กฎลักษณะเดียวกันนี้ก็มีในอเมริกาด้วย มีช่วงเวลาที่เขากำหนดให้เอาเครื่องขึ้นและเครื่องลง คณะกรรมาธิการยุโรปนั้นมีกฎบังคับใช้ไม่งั้นก็จบกัน หากสายการบินไม่ปฏิบัติตามอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลา สายการบินก็จะเสี่ยงเสียช่องเพื่อการแข่งขัน และเครื่องบินก็ห้ามจอดในสนามบินค้างคืนด้วย อย่างรถเรายังจอดค้างได้ บางทีมันก็ต้องเอาไว้เตรียมเพื่อขนของและกลับไปยังที่จอดเฉพาะของมัน ในบางสถานการณ์สายการบินก็จะยังบินต่อและใช้เครื่องบินเจ็ตโดยสารพาณิชย์นี่ล่ะในการขนส่งสินค้าแทนแนวคิดแบบหัวก้าวหน้านี้ได้ช่วยชีวิตทางการเงินของบริษัทไว้มากโขเวลาที่คุณได้ยินคำว่าเที่ยวบินผีคุณอาจจะนึกไปถึงผีสางอย่างในหนังสยองขวัญเผลอๆที่คุณคิดนะไม่ผิดเพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์เที่ยวบินผีจริงๆถูกบันทึกไว้ได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นเที่ยวบินรบที่เกิดหายไปเฉยๆหลังจากไปรบที่เนเปิลส์และพวกเขาก็ไปเจอซากที่ลิเบียแต่เจออีกทีก็ สิบห้า ปีให้หลังแล้วไม่มีใครเจอลูกเรือสักรายและปีต่อมาได้มีการไปสำรวจจุดนั้นรอบสองพวกเขากลับเจอน้ำสะอาดพร้อมดื่มกาแฟที่ยังคงมีรสชาติและวิทยุพร้อมปืนกลที่ยังใช้งานได้สาธารณชนถึงกับตื่นตะลึงและมันคือเที่ยวบินผีปริศนา สำหรับลูกเรือส่วนใหญ่ประสบการณ์รายวันของพวกเขาที่ทำงานบนเครื่องเปล่านั้นไม่ได้ชวนขนหัวลุกหรือว่าสนุกเท่าๆกับขาเซิร์ฟทางเดินของเราหรอกพวกเขายุ่งเกินกว่าจะมาทำแบบนั้นได้เครื่องบินปกติพอลงจอดปุ๊บผู้โดยสารก็จะออกไปแล้วก็ทิ้งความเลอะเทอะยุ่งเหยิงเอาไว้ไม่ใช่ทุกคนจะมีระเบียบเรียบร้อยอย่างคุณกับฉันจุดนี้พนักงานทำความสะอาดก็จะกรูกันเข้ามาดูดฝุ่นที่พื้นเก็บขยะและเช็ดพื้นผิวทุกอย่างเพื่อให้ผู้โดยสารที่เข้ามาใหม่เห็นสภาพในเครื่องที่สะอาดเอี่ยมและพวกเขาต้องทำงานอย่างด่วนจีมีเส้นตายกำหนด เพราะว่าเครื่องจะต้องพร้อมขึ้นบินอีกรอบในเวลาไม่ถึง แปดสิบ นาทีบางทีก็น้อยกว่านั้นด้วยซ้ำโดยขึ้นอยู่กับเครื่องบินเวลานี้เขาเรียกว่าเวลากลับตัวยิ่งเครื่องบินคาอยู่บนลานบินนานเท่าไหร่สายการบินก็จะยิ่งทำเงินได้น้อยลงเท่านั้นพวกเขาต้องการให้เวลากลับตัวนั้นสั้นสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็เวลาเป็นเงินเป็นทองนี่นะและตอนที่เครื่องกำลังมีคนทำความสะอาดพนักงานภาคพื้นก็จะเติมน้ำมันเครื่องต้องใช้กันหลายพันแกลลอนเลยล่ะทั้งนี้ขึ้นกับขนาดตัวเครื่องน้ำหนักและระยะทางในการเดินทางที่จำเป็น ทีมจัดเตรียมอาหารไม่รอให้ทีมทำความสะอาดทำเสร็จพวกเขาจะเข้าไปในเครื่องเลยพวกเขามักจะเดินไปเดินมาเพราะว่าอาหารจะต้องถูกเอาไปเก็บไว้ในห้องครัวมื้ออาหารที่จัดไว้อย่างน้อยจะต้องตรงกับจำนวนผู้โดยสารสำหรับเที่ยวบินที่กำลังจะใกล้มาถึงเช่นเดียวกันกับการซ่อมที่นั่งที่ฉีกขาดการซ่อมอะไรเล็กๆน้อยๆจะต้องรอจนกว่ามีช่วงต่อเครื่องนานๆในขณะที่ความยุ่งเหยิงในการจัดเตรียมทุกอย่างเกิดขึ้นอยู่ขยะที่เก็บไว้ก็จะมีพนักงานภาคพื้นเอาไปทิ้งแล้วของใหม่ก็จะเข้ามา งานที่อาจจะซับซ้อนขึ้นก็คงเป็นการย้ายสัมภาระไปยังสายพานลำเลียงก็มันไม่มีพื้นที่มากนักนี่นาบางทีพนักงานก็ต้องก้มตัวต่ำเพื่อทำงานให้เสร็จงานนี้ต้องใช้แรงพละกำลังและทักษะขณะที่เข็มนาฬิกาก็เดินไม่หยุด ลูกเรือเองก็ยุ่งหัวหมุนเหมือนกันพวกเขาต้องคอยดูว่าทีมจัดเตรียมอาหารนั้นจัดอาหารและเครื่องดื่มวางไว้ในที่ที่เหมาะสมหรือไม่พวกเขาจะตรวจสอบรายการของและเตรียมของเพื่อผู้โดยสารที่จะขึ้นเครื่องมาพวกเขาออกกำลังกล้ามเนื้อใบหน้าเพราะอีกเดี๋ยวก็ต้องยิ้มไม่หยุดและพูดสวัสดีติดต่อกันสองร้อยรอบแม้ว่าพวกเขาจะดูเป็นมิตรแต่ว่าก็ต้องรับมือกับพฤติกรรมของคนร้อยพ่อพันแม่ซึ่งจะเป็นการทดสอบความอดทนแม้แต่กับลูกเรือที่ว่าทนเก่งที่สุดแล้วในโลกล่า อ้างอิงตามรายการพฤติกรรมที่มีการสังเกตการมาตลอดทั้งปี สิบเจ็ด รายการ ลูกเรือจะให้คำแนะนำแก่ผู้โดยสารดังนี้ ลูกเรือที่อยู่ตรงประตูเวลาเราขึ้นเครื่องจะพูดว่าสวัสดีให้กับผู้โดยสารทุกคน บางทีก็ต้องพูด สองร้อย รอบติดๆกัน คุณช่วยสวัสดีเขาตอบหน่อยได้ไหม พวกเขายินดีที่จะช่วยเหลือคุณและแนะนำให้ผู้โดยสารกดปุ่มเรียกในเวลาจำเป็นเท่านั้น และพวกเขาก็จะเก็บขยะในเวลาที่กำหนดไว้ ใส่ถุงมือและไม่อยากต้องวิ่งวนไปมาหัวหมุน มีบางอย่างที่รบกวนคนส่วนใหญ่ นั่นก็คือตอนผู้โดยสารถอดรองเท้าออก ขอร้องละว่าช่วยใส่ถุงเท้าใหม่เอี่ยมมาขึ้นเครื่องเถอะ หากคุณนั่งในแถวที่ติดกับทางออก ขอความกรุณาอย่าเอากระเป๋าสัมภาระผลักไปใต้ที่นั่งด้านหน้าของคุณ เพราะมันจะขัดขวางการทำงานของลูกเรือเขา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าพวกเขาจะต้องใช้แพยางช่วยชีวิตโดยด่วน ทุกคนรู้ดีเรื่องกฎการปิดมือถือ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้ว่าทำไมมันถึงสำคัญนัก สมมุติลองคิดดูว่าผู้โดยสารทุกคนเปิดมือถือกันหมด ถ้าเป็นแบบนี้ สนามแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่สูงจากตัวมือถือก็จะไปรบกวนระบบนำทางของเครื่องบิน และทำให้ชี้ทางผิดได้ นี่คือความเสี่ยงที่จะทำให้นักบินเกิดตัดสินใจผิดพลาดตอนที่เอาเครื่องลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่อากาศแปรปรวนรุนแรง ลูกเรือแนะนำให้คาดเข็มขัดไว้ตลอดเวลาและตลอดเที่ยวบิน แม้ว่าสัญญาณรัดเข็มขัดจะดับแล้วก็ตาม เพราะว่าอากาศแปรปรวนรุนแรงนั้นสามารถเกิดได้โดยไม่คาดคิด และเครื่องก็จะสามารถร่วงวูบลงไปได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ เมตร คุณอาจจะปรับเข็มขัดให้หลวมนิดหน่อยได้เพื่อที่จะได้สบายตัว และลูกเรือก็จะมีความสุขที่คุณปลอดภัย ผู้โดยสารเข้ามานั่งอัดกันในที่แคบๆบนเครื่องบิน และอาจเริ่มแย่งกันเพื่อที่นั่งใกล้แสงอาทิตย์ ขอความกรุณาระลึกไว้เสมอว่า ภาวะนี้เป็นภาวะชั่วคราว ให้ปฏิบัติต่อกันและกันด้วยความเคารพเถอะนะ และปรับพนักที่นั่งให้ตรง เวลาเขามาเสิร์ฟอาหาร หรือเวลาที่คนนั่งใกล้ๆเขาจะมานั่งที่เขา ผู้โดยสารบางทีก็จะใส่หูฟังคาไว้ เวลาที่คุยกับพนักงานบนเครื่อง พนักงานอาจจะถามว่าต้องการรับเครื่องดื่มไหม แต่กลับได้รับปฏิกิริยาจ้องตาใสกลับมาแทน ช่วยเอาหูฟังออกก่อนได้ไหม บางอย่างที่เกิดขึ้นทุกเที่ยวบินเลยก็คือ เวลาที่เครื่องใกล้จะขึ้นแล้ว และมีบางคนเกิดอยากจะเข้าห้องน้ำขึ้นมาซะงั้น มันต้องจังหวะนี้พอดีสินะ พยายามอย่าทำ เวลาที่เครื่องกำลังวิ่งอยู่บนรันเวย์ที่ความเร็วสูงสุด กรุณานั่งคอยจนเครื่องขึ้นเรียบร้อยคงที่แล้ว เพราะมันอาจจะเกิดอันตรายได้ แม้ว่างานของพวกเขาอาจจะดูเหนื่อยสายตัวแทบขาด แต่เราน่ะโชคดีแล้วที่ลูกเรือนั้นอดทน ใจดีและเป็นมิตรมาก พวกเขายังยิ้มสู้ต่อให้เหนื่อยแค่ไหน โดยเฉพาะเที่ยวบินข้ามประเทศนั้นเป็นการเดินทางที่ยาว มีเรื่องมากมาย ดังนั้นก็จะไปโทษใครกันล่ะ หากพวกเขาได้ขึ้นเครื่องที่ไม่มีผู้โดยสารเลย แล้วก็ตัดสินใจปล่อยผมลง แล้วก็เล่นเซิร์ฟกันที่ทางเดิน สนุกกันเล็กๆน้อยๆบ้าง ส่วนคุณจะทำอะไรกันนะ ถ้าเกิดว่าได้ไปอยู่ในเที่ยวบินไร้ผู้โดยสารแบบนี้